สิบสอง มาดามปู ยี่สิบสาม หอพักสามบีพีใบผู้อำนวยการสมชาติ ยี่สิบสี่ แม่น้องโดมใบมาดามปลา ยี่สิบห้า คุณยูโจสิยี่สิบหก ร้านป้ายคนคง ยี่สิบเจ็ด ผู้ใหญ่สุพจน์หวังเลี้ยงปลา ยี่สิบแปด ร้านเอสเมืองคง ยี่สิบเก้า ร้านเอกชัยเมืองคงค้าวัสดุ สามสิบ ร้านอธิษฐานวัสดุก่อสร้าง สามสิบเอ็ด คุณตูน สามสิบสอง มาดามนิสามสิบสาม ร้านบอพิกนิก สามสิบสี่ ร้านออฟสาขาหน้าโรงเรียนเมืองเต็ง สามสิบห้า ร้านพักสอน สามสิบหก โอเล่ฟาร์มเอ็กซ์กรุ๊ปวิ่งตี้และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมชาติ เทพไทยสงฆ์และคณะครูโรงเรียนบ้านโนนเต็งทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ
เอา นัดแรกนัดแรกไม่ใช่นัดของเราแล้ว นัดแรกนัดแรกการ ตรงกรอบพอเร็วตรงกรอบพอ ไปเลยครับ
เอาไปเหรอ
ไปล่าง
เหรอ มาครับมาชมเกมในรอบแรกคู่สุดท้ายครับแย่งกันเข้ารอบโดยตรงอีกคู่ครับ เอทีพีท่าหลวงครับในชุดสีส้ม กับเออาร์มุมมามครับในชุดสีแดง มุมมามกับโอ้โหแดงกับส้มอีกแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่อะไรเกิดอะไรอยู่ปามไปแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ จะปามมาแล้วตอนนี้ยังได้อยู่ครับ ชนะเข้า ต่อมาครับ
โดนไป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  พุ่งไปโดนพุ่งไปโดนพุ่งไป โดนพุ่ง
ยกยาวยาวมาอุ้ยไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ของมุมมัม
บอกกันบอกกันคนละตัวเลย
มุมมัม
โบกไป ไปไปเร็ว
มุมมัม
ไปไปได้ไปไม่ได้
เอ ที
ไปไหน คนเดียว
เอทีพีท่าหลวงแม่เอทีพีท่าหลวงได้ เอาแล้วครับแถวนี้เป็นของมุมมัม เอทีพีท่าเอาหัวเข้าแทงมา อย่าต้องระวังก็ระวังท่าหลวงเอทีพีท่าหลวงได้แล้วแม่คนละทางครับ
สองหนึ่งสองพ่อ
บอลของพี่ครับ อย่างนี้แหละ แย่ง แม่แล้วบอลไม่ออกไม่ให้ออกข้างครับจังหวะนี้ครับ ไม่ให้ออกหลังแล้วครับ
ดูตัวเลยดูตัวเลย โอ้เดินไปดิโก้ไม่ต้องห่วงมาก คิดไว้คิดไว้
มาได้
ข่าว
อะไรครับ
ก่อนลงไปก่อน
สนามแข้ง <laughs> โอ้วันนี้สนามแข้งดีออกเยอะเลย
โผล่เข้าไปขาโผล่เข้าไปขา
บอลยาวยาวครับแล้วบอลหลุดมือ บอลหลุดมือ ยังไงครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่ไหลเข้ามาเข้าขวาตรงนั้นมันหนีๆนิดนึงครับ
ตัดไปที่ไหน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 
มาตรงนี้ตรงไหน ตรงไหนครับแหม ลุ้นกันละนาวครับตอนนี้ ทุ่มเข้ามาครับทุ่มเข้ามาแล้วระวังนะตอนนี้ไปต่อได้ที่มา เอามาได้เอามาต่อครับ แบกเข้ามาก่อนแล้ว
โดนบังไว้บัง
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน หักเข้ามา
บอลลงไป
เก็บแล้วโอ้โหอ้าวครับโอ้โห เอ้เอาอะไรได้คือหลังเข้ามา เอทีพีท่าหลวง แล้วแม่จังหวะนี้ยังไงฮะ
เอามาเอามาได้ได้ได้
กรรมการบอกบอลออกหลังครับกลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู
โดนโดนตามมาโดนตามมาโดนตามมา โดนแผลตรงนะ
บอสใหญ่มีใคร
ยกไปแล้ว
มาคอมเมนต์เลยหรือ
ฮะ
บอสนนตูนมาคอมเมนต์
โอ้
เขาไม่แข่งกันหมดแล้ววันนี้ เด็กอะ
ยาก
จุ้ยหัวเลย
เฮ้ยเอากูเอากูเดี๋ยว
มาต่อครับจังหวะนี้ โอ้โหฮะ
มาแรกมาแรก
ทุ่ม
มาแรก
ทิ้งไว้ได้
ไป ไปไปลงไป
โอ้ไหลไปสวยครับจังหวะนี้ครับ เข้าคู่สวยครับหักเข้ามาด้านในแล้วยิงโอ้ย เรียบร้อยครับเอาแล้วครับประตูที่ต้องการมาแล้วครับ เอ ที พี ท่าหลวงครับยิงขึ้นนำมุมมัมเอ็กน้องแทนคุณไปแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วสิครับ สกอร์มาแล้ว สกอร์มาแล้วแบบนี้สนุกแล้วครับแบบนี้ครับ ยิงไกลโอ้ย ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ครับ
กว้างโดนมาโดนมากว้างไปกว้างกว้าง นี่ก็ไหลหน่อยหมูพ่อ ครับ ไปพี่
โอ้แสดงว่าวอลเลย์บอลยังไม่จบเหมือนกันนะนะ ตะกร้อจบไปแล้วนะ
ไป
ไอ้ หักแหม่แล้วแล้วแถวสองไม่มีใครครับ ทันไหมแล้วออกไปแล้วครับ
ไปไป
ออกไปแล้วทุ่มมา เก็บได้แล้วไงครับหลงตำแหน่งกันไหมตอนนี้จิ้มมาแล้ว
ไป
เอทีพีท่าหลวง
ไปไปไหน
โอ้โหย้อนกลับมาทางเดิมเอ้าเสียบอลครับโอ้โหแล้ว ยังไง ยิงโอ้โห เกือบไปแล้วลูกนี้ครับแม่ แม่โอ้โหไปเสียบอลตรงนั้นครับโดนฉกได้ครับ เอาละทีครับ มาได้เข้าซ้ายแล้วโอ้โหเดียวเข้า มายังดูครับ มา และจังหวะนี้ครับเป็นบอลของมุมมัมครับ
ใจเย็นใจเย็น
เป็นบอลทุ่มของมุมมัมครับจังหวะนี้
โดนระวังโดนอยู่หลังเลยโดน
มาต่อแล้วตรงนี้ ทุ่มเข้ามาลุ้นกันในเขตโทษ ยกเข้าไปใหม่ยงเช็ดออกมาเอทีพีท่าหลวงเอทีพีท่าหลวงมาแล้วเอทีพีท่าหลวงมาโอ้ไม่ถึงครับจังหวะนี้ ระวังครับระวังเอาแล้วครับมาได้แล้วผ่านไหม ยังได้อยู่ หักเข้ามาด้านใน จิ้มยิงโอ้โห ต้องบอกว่าเหินฟ้าแล้วลูกนี้
โอ้พ่อโอ้พ่อ
ยังมาได้อยู่ฮะ
ดักเอาเลย ดักไปดักไป
เข้ามา
เอาอยู่เอาอยู่บอส
อย่างได้โอ้โหระวังครับระวังครับระวัง บอลออกไปแล้วครับเป็นบอลของ เอส ที พี ท่าหลวงครับ กรรมการให้เป็นบอลของ เอส ที พี ท่าหลวงทุ่มไกลแล้วแบบนี้ ขอทุ่มไกลแล้วครับแบบนี้ฮะ กรรมการบอกให้ทุ่มครับทุ่ม แล้วมงชกออกมาแถวสอง แถวสองดันไว้ ดันได้ แต่ต่อ แล้วเบียดเบียดไว้ยังได้อยู่ โอ้โหแข็งครับตอนนี้คือแล้วก็มาเอ้าย้อนหลังเพื่อนนิดนึงยังได้โอ้โหแตะบอลออกข้างครับจังหวะนี้เอาบอลทุ่มเร็วครับแบบนี้ทุ่มเร็วไปแล้วแล้วจังหวะนี้บอลอยู่ตรงไหนบอลอยู่ตรงไหน อัดมาเอาสวยโอ้โหปล่อยบอลตกแล้วทำได้ทันไหมไม่ทันครับจังหวะนี้ครับ เออกลายเป็นบอลออกหลังครับเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู กลายเป็นบอลจากหน้าประตูครับจังหวะนี้ยกเข้ามาแล้วติดเลยครับยังเก็บได้ มาต่อได้ จิ้มมา ขึ้นหลังเข้ามา ยังได้อยู่ครับ ยกยาวยาวมา เก็บได้ไหมแม่
ขยับขยับขยับ
พอมาได้
โดนพุ่งเลย โดนพุ่ง โดนพุ่งไม่ใช่
กลายเป็นบอลออกหลังครับจังหวะนี้ครับบอลตาเรายาวมาโอ้โหคนเดียวคนเดียวแหวกมือสามประตูชกมาครับ เก็บได้ มัม มุมมัมโดนบีบแล้ว เอส ที พี ท่าหลวงสเก็ตไม่ได้ยังเป็นบอลของมุมมัมเล่นต่อไปครับมุมมัมเล่นต่อไป
ยับ
มุมมัมมุมมัมมามุมมัมมาแล้วเตะทิ้งครับแม่ โอ้โหต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนกันแล้วลูกนี้ครับสำหรับ เอส ที พี ท่าหลวงครับ บอลมาแล้วครับบอลมาแล้วโอเคครับขอบคุณครับที่เก็บบอลให้ครับขอบคุณครับอ่า ทุ่มเข้ามาแล้วแหวกจังหวะนี้ไม่ผ่านเหมือนกัน เข้า ได้มงโชก พิงไว้พิงไว้ โดนแย่ครับ เป็นบอลของใครครับจังหวะนี้ ทุ่มเข้ามาครับ โดนแย่เอ้าเสียบอลครับไม่ให้เสียงกัน แล้วยังได้อยู่โอ้โหหลอกสวยครับ หักเข้ามา คืนหลังมาโอ้ไปดื้อๆแล้วจังหวะนี้แล้วบอลโอ้โหเตะออกไม่ไม่โค้ ไปเสียบอลตรงนั้นก็เกือบโดนครับบุญมัม
รถกลับไป
ยกยาวยาวมา
ไปกับบอลโดนแหลบหน่อยโดนแหลบโดน
บอลทุ่มของ
ไป
เอทีพีท่าหลวงครับ ทุ่มเข้ามาอ้าวโอ้โหโล่งแล้วตอนนี้แล้วหวดออกมาก่อนครับ
โค้งไหนต้อง
ยศแม่ไม่ดันเลยตอนนี้ครับ กลายเป็นบอลของ มุมมัมครับ เปิดมาได้ มีบอกสู้เขาอ้ายบ้านเฮามันแรงครับ
ลุกมาลุกมา
ย่ำย่ำไปได้
ยังเป็นบอลของ มุมมัมครับ
ดูตัวนะดูไหนแล้วนะ
ยังได้อยู่ไกลๆแล้วแม่ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ นำลูกเดียวนี่ถือว่าไม่ปลอดภัยนะฮะ ต้องบอกว่าถือว่าไม่ปลอดภัยแล้วนำลูกเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เป็นไปได้ทุกอย่างแล้วครับตอนนี้บอลลูกเดียวเท่านั้นนะ ไหลมาโล่งโล่งโอ้โห ยังไม่ได้ลูกสองครับ เอ่อ ยังไม่ได้ลูกที่สอง ยังมาใหม่ครับเอทีพีท่าหลวงแล้วโอ้โห ข้ามคานออกไปไกลครับ บอลเร็วครับบอลบอยมาเร็วเหลือเกินแล้วตอนนี้เอาแล้วครับบอลได้ มุมมัม มุมมามา มุมมามุมมามาโอ้โหไม่ได้ไหลออกมาตะกลับซ้าย แตะไปแล้วขยับ
ไหนไหนได้เดียวนะ
แตะไม่ได้แล้วแหวกได้ครับ
ยิงเลยยิง
อืมจังหวะเดือติดครับ กลายเป็นบอลทุ่มของเอทีท่าหลวงครับทุ่มไปจังหวะนี้ผมไม่ได้
ไกลแหลบหน่อยไกล
มาต่อ ระวังครับระวัง
ไปมาไปมาเปิดไปพวกเยอะ
อู้ยจังหวะนี้ครับกรรมการให้เป็นบอลออกครับบอลทุ่ม ได้เป็นแค่บอลทุ่มครับ
ไม่เดียวมันมัน
เอทีพีท่าหลวงทุ่มเข้าไปด้านในครับลุ้นเข้าไปด้านในแล้วเอ้าวืดครับวืดแบบนี้จะเหลืออะไรครับโอ้ เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้หมดจะได้ก็ได้ง่ายๆครับ โอ้จังหวะความผิดพลาดของกองหลังครับเลยสกัดบอลไม่โดนครับจังหวะนี้ โอ้สองศูนย์ครับ
ริวเก็บบอลเลยริวเก็บบอล
โอ้โหเป็นไปได้ครับตอนนี้ เออเอาละครับถ้าสกอร์จบแบบนี้ เอ ที พี ท่าหลวงครับได้มาต่อในวันพรุ่งนี้แหละครับ
ไปเอา
โอ้ต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วตอนนี้ทีมมา
อยู่ไปแล้ว
ยกมาจังหวะนี้จะจะ เราไอ แหวกเข้ามาแล้วไม่ได้ครับ
เยี่ยมบอล
อย่างบนบุญอยู่
เน้นน้อยเน้นน้อย
เดียวดันมาโอ้โหส่งแบบไม่มองโดนฉกแล้วแบบนี้ โดนฉกแล้วโดนฉกแล้วแล้วต้องไปต่อทันไม่ให้ออกครับ
ไป
โอ้โหนี่ฮะจังหวะนี้กรรมการได้เป็นบอลของมุมมัม
หลังหลัง
มุมมัมทุ่มไปโอ้โหไปทุ่มให้กับเอทีพีท่าหลวงเฉยครับลูกนี้ยังดีมาเข้าทางครับ ได้อยู่
บอลถึงเดี๋ยวบอล
ยังได้อยู่แหวกมาเอ้ามาติดผู้เล่นของเอทีพี
เก็บบอล
โอ้โห ไม่ทันแล้วตรงนี้ครับ เอทีพีท่าหลวงครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วค่อยยก อะไรเดินบีบไปบีบไปบอลบีบไป
มาต่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
บีบไปนั่นแหละน้อง
โดนจิ้มไปตรงนี้
อยู่ถอยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามา เก็บไปได้ พี่หลังเข้ามาครับ
บอล
เข้ามาดอดแล้ว
มาเดี๋ยวเหรอ
วิ่งโอ้โหหนุนไปจังหวะนี้ไม่มีใครครับ โอ้มาถึงตรงนี้แล้วต้องรีบกว่านี้แล้วครับต้องเร่งกว่านี้แล้วครับสำหรับมุมมัมครับ มุมมัมเอ็กน้องแทนคุณครับถ้าอยากจะไปต่อลูกแรกต้องมาให้เร็วครับ ลูกแรกต้องมาให้เร็ว จิ้มมาครับ
บอลเดิน
ยังได้อยู่ ยกไหม
บอลเก่าเดิน
ยกมาได้ จิ้มมาต่อครับ แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ครับหนึบเลยครับ ความบอลออกมายังเป็นบอล เอ ที พี
ล็อกล็อก
เอ ที พี ท่าหลวงครับจังหวะนี้ยังเป็นบอลของ เอ ที พี ท่าหลวงครับ
ไปไปช่วยกันช่วยกัน
ยังเป็นบอลของ เอ ที พี ท่าหลวง พิงไว้ได้ จิ้มมาครับ ยังเป็นบอลของ เอ ที พี ท่าหลวงครับโอ้โหในช่วงท้ายๆของเกมการแข่งขันแล้วครับตอนนี้
ว่าว่า
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับสองสกอร์แบบนี้แล้วครับ เอ ที พี ท่าหลวงครับ ถือว่าได้เปรียบเยอะเลยครับตอนนี้
สวย
แล้ว
มามามาถอยมา
เกือบได้ครับจังหวะนี้ฮะ
เร็วกลับไปเร็ว
มาก่อนครับ
บอลพ่อบอลกลับไป โอ๊ตพ่อโอ๊ตพ่อ
ยกมา
เดี๋ยว
ถึงไม่ได้
เก็บสวยไม่ได้ไม่ได้
แล้วจังหวะนี้ก็แม่ ทุ่มเข้ามาครับ
เดินไปเดินไปบีบไปไปไป
แล้ว เวท ไหลมาเรียบร้อยไปโอ้โห อย่างไม่ได้ครับลูกสามครับ เล่นออกมาแล้วครับไหลออกมาแล้วครับ
บอลถอยมาดิบอลดักมาดิบอลดักมาดิ
มาต่อได้มาต่อได้โอ้ยกรรมการจะให้เป็นแค่บอลทุ่มครับ
พี่บอลครับเขาเข้าจากด้านข้างครับไม่ได้ทางด้านหลัง
กรรมการให้เป็นบอลทุ่ม
บอลบอลตามบอลตาม บอลตัวหลัง
ทุ่มเข้ามาครับ เบียดไว้ยังไม่ออกครับมาแล้วยกโอ้โหไปไหนครับลูกนี้บอลไปไหนครับ บอลครับบอล
ไปไปสองเลยเก็บบอลเร็ว
ทุ่มมาครับทิ้งไว้ได้ เข้าไป
ตัวเขาเยอะ
ยกออกมาครับ ทิ้งไว้ก่อนหักเข้ามาด้านใน
ยับ
ยังเป็นบอลของมุมมาครับ แล้วมาเสียบอลตรงนี้ไหมไม่ได้ครับเหมือนกันครับ
ยับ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 
อืมตรงนี้แล้วยังไงฮะ
ยับขยับเร็ว
อืม
อยู่ดึงไปอยู่ดึงไป
มาถึงตรงนี้แล้วคงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับในช่วงท้ายแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่
ไป ไปหาอยู่เลย
โอ้โหเอทีพีท่าหลวงก็ถือว่าทำได้แล้ว มีบอก เอฟ ซี มุมมามครับนี่
รับ
คมพยักยิงหน่อยครับคมพยักนี่
เอา
มีบอกบอสแทนสั่งดอยสั่งหน่อยครับบอสแทนครับ
บอกกัน เฮ้ยหัว
ยิงไม่ยิงตอนนี้จะไปยิงตอนไหนครับ แล้วไม่ ไม่ได้ครับแล้วปั๊มกันอยู่ ยังปั๊มกันอยู่ ยังได้ไหมแล้ว โอ้โหครับ
ได้ถอยมาถอยมาเร็ว บอลกลับบอลกลับกลางไปบอลกลับกลางไป บอล
ยังได้ครับตอนนี้
กดตามไปกดตามไปไปคนไหน บอลได้ไหมบอลบอล
มากันต่อ
บอลเขาคุยอยู่ไหม เขาคุยเลย
โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วไม่มีอะไรอะไรไม่ได้ฮะ มาต่อครับ
บอลพอบอลพอ บอลพอ เฮ้ย
โอ้โหแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วตอนนี้
สามแล้วสามแล้ว
แล้วจะเหลืออะไรโอ้ ยังไม่ได้ครับต้องบอกว่ายังไม่ได้ครับ เออยังไม่ได้ของแท้เลยครับต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วแบบนี้
ยับ
อืม โอ้ต่อครับตอนนี้ครับโอ้โหนี่ฮะ คู่นี้นี่ผมมีเวลาเข้ามาดู ภาพปูภาพสวยครับแหมนะเพจสโมสรทานตะวันนะฮะภาษาไทยเลยนะฮะ สโมสรทานตะวันภาษาไทยตอนนี้ภาพได้อัพลงอย่างเร็วเลยครับตรงนี้เต็มเปี้ยเลยฮะ โอ้โหครับสวยเลยครับมีครบหมดครับตอนนี้ครับบรรยากาศข้างสนาม บรรยากาศในสนามมีครบครับ โอ้สุดยอดครับ ช่วงท้ายของวันนี้ในรอบแรกครับ นี่ครับทุกคู่ครับมีให้เห็นครับ ใครรายได้ดีครับมันเป็นโพสที่นี่ครับถือว่าลงได้โอเคครับเป็นคู่เป็นคู่หากันง่ายครับ คู่ของท่านคู่ของท่านหากันเลยนะครับแหมตอนนี้ผมมีเวลาจิ้มมาดูฮะ โอ้เอาแล้วสิครับมาถึงตรงนี้แล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ โอ้โหไล่ยังไงก็ไม่ ไม่ไหวไม่ทันเลยครับตอนนี้ฮะ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหกลายเป็น เอ ที พี ท่าหลวงครับเอาชนะ SR.MUMMAM X น้องแทนคุณไม่ได้ สองประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่ในรอบที่สองต่อไปในวันพรุ่งนี้แหละครับแบบนี้
ท่าหลวง
โอ้โหเรา น่าจะได้ครบทุก